บรรยากาศยามเช้ามื้อที่สองค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้ติดลบแล้วค่ะพูนเห็นขาวเต็มอยู่ปะค่ะ เป็นอีหยังก็เป็นแม่คะนิ้งอีหยังพุ่นน่ะ แข็งหมดเลยค่ะทุกคน ปลูกผักยังบ่ทันได้ดอกบ้านยายเจิมเนี่ย ยังอากาศเย็นอยู่ค่ะ ท้องฟ้าก็สวยงามนะคะทุกคน โอ้ยมีเครื่องบินขึ้นค่ะพุ่น เสียงธรรมชาติเนาะค่ะกับบ้านหลังน้อยอะนะ มีความสุขความสุขนำกันเด้อค่ะ ทุกคน สายมากก็ละลายเบิดหรอกค่ะ แม่คะนิ่งนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ดอกไม้ก็กำลังเริ่มบานสวยค่ะ มื้อนี้สิใส่ไม้กันสั่นแล้วค่ะทุกคน นี่ดอกไม้นะคะ ซุมื้ออันถ่ายคลิปบ่ได้ใส่ไม้กันสั่น อันหันเร็วโพดยายเจิมมาไล่หูไล่ตาเบิ่ง ไอ้ วิดีโอก็ยังไล่หูไล่ตาโตะเจ้าของค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะทุกคนมื้อนี้ก็สิส่ายซ่าๆอยู่ดอกค่ะ มาฮอดบ้านป่าชนบทแล้ว พาทุกคนเฮ็ดอิหยังมื้อนี้ พาทุกคนทำสวนคือเก่าหั่นล่ะ ฟังเสียงนก <laughs> ยายเจิมก็สิเอาอันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่เราสิเอาไปปลูกเนี่ยผักสลัดเนี่ยรดน้ำไว้เมื่อวานเนี่ย เธอไปแต้มค่ะ ปีนี้สิได้ปลูกบ่บุมันฝรั่งพระเอกเราไว้ เราอะไรล่ะเราขุดบ่ได้นะเจิมบ่ขุดบ่ได้บ่ได้ปลูกก็สิหว่านแต่ดอกไม้ล่ะค่ะ นี่สิเปลี่ยนในดินนั่นเด้ค่ะทุกคน เปลี่ยนดินดอกไม้ในบ้านเด้ดอกไม้อันนี้อยู่ในบ้านค่ะ ปีหนึ่งเปลี่ยนดินเที่ยหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งเปลี่ยนดินสองเที่ยก็จะดีค่ะ เนี่ยค่ะดิน เดี๋ยวดินให้ดูกันนะ นี่ดินเปลี่ยนดอกไม้ เปลี่ยนดอกไม้ในบ้านดินข้างในกับดินข้างนอกอืมใช้ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ดอกไอ้ อันนี้ก็สิรอดบ่บุบ่รอดก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าไปอยู่โดน ปู่ย่าเพิ่นก็ดูแลยากค่ะอันใด ที่ไม่ไม่พอปลูกก็จะเอาทิ้งค่ะเพราะว่าไปอยู่เมืองไทยโดนซั่นเด้ นี่ค่ะ ให้เจิมปลูกหอมเมื่อวานนี่ มองหัน มองนี้ก็เอาดอกไม้มาปลูก มองหันก็จะเอาผักสลัดแต้มกันทั้งปุ่น ปลูกดอกไม้ล่ะจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งปลูกผักสลัดก็กิน บ่ทันดอก ปลูกไปกินทีละนิดละหน่อยเอาค่ะ เราทำแบบว่าทำไป ยูทูบไปอยู่ผู้เดียวเราก็ตะกิดพอเพียงของเราเราไม่มีหมู่มีพวกอยู่ในในป่าเนี่ยค่ะ ก็ทำไปที่เราทำได้ล่ะค่ะเหมือนเดิมมันล่ะอันนี้ยังว่าท่านบานเท่าใดดอกค่ะแต่บานแล้วเดี๋ยวนางแบบก็จะมาย่างแบบให้เบิ่งค่ะตอนนี้ยังบ่ทันได้เดินแบบหรอกค่ะ หอกก็มาฮอดค่ะทุกคน นะคะไป ทำงานด้วยกันเลยค่ะเปลี่ยนดิน ต้นไม้ค่ะ เบิ่งไกลๆนะ นี่ค่ะทุกคนเห็นบ่ มันเป็นหากแบบนี้เราที่ตัดออกนะคะเนี่ย เราตัดออกแล้วก็ตัดมูนี้ออกหมดก่อนนะคะ ตัดออกแล้วค่อยเปลี่ยนดินค่ะทุกคน ทุกคนเห็นบ่เนี่ยหากมันหลายๆเนี่ยค่ะ หากไม่หลายนี่ตัดออกหมดเลยได้ค่ะทุกคน ตัดออกแล้วถึงจะใส่ดินใหม่ค่ะ ถ้าบ่ตัดออกหากมันก็จะ แน่นอยู่ในนี่แล้วมันก็บ่จะบ่เจริญเติบโตค่ะ เนี่ยค่ะให้เจิมเห็ด เดี๋ยวเห็ดแล้วไทยเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วค่ะนี่ เศรษฐีเลื่อนในเปลี่ยนแล้วดิน ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เห็นบ่คะทุกคนนี่ เห็นเอาออกแล้วเห็นบ่ เอาใส่เลยค่ะ แล้วก็ดินใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนดิน ดอกไม้ แล้วก็จะหดน้ำ เก็บเข้าไปไว้ในบ้านค่ะ พาทุกคนมาเบิ่งของป่าเด้อค่ะ ผักป่าเด้อค่ะทุกคน มาเบิ่งดูสิ อันนี้ก็กระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่าบ้านยายเจิมเป็นสีเด้อค่ะ บ่คือกระเทียมป่าทั้งอื่นเด้อ กระเทียมป่าใบใหญ่ยายเจิมบ่มีดอกค่ะ ยายเจิมมีแต่กระเทียมแบบนี้ กระเทียมแบบนี้ก็จะเป็นหัวคือกระเทียมเลยค่ะ ยายเจิมก็จะเด็ดใบไปกิน เนี่ยหัวเห็นไหมทุกคน เนี่ยหัวมันจะเป็นกระเทียมเนี่ยจ้ะ บ้านยายเจิมกระเทียม ป่าจะเป็นจังซี่เด้อค่ะ นี่ก็ที่เก็บแต่ยอดมันเนี่ยไปกินจังซี่ค่ะ เห็นไหมกินได้ค่ะ ยายเจิมก็เก็บกินทุกปีนั่นแหละ ค่ะไปกินกับน้ำพริกค่ะพุ่นเต็มอยู่พุ่น เก็บไปบ่หลายดอกเก็บไปน้อยๆกินน้อยๆก็พอค่ะ พุ่นติพาไปเบิ่งทางพุ่นอีกมีผักอีหยังแหน่ มีผักอีหยังติ ผักชีล้อมค่ะแต่ยายเจิมบ่บ่กินดอกเขาเอิ้นผักชีล้อมนั่นแหม ยายเจิมเคยกินแล้วแต่ยายเจิมบ่มักซั่นเด้ค่ะทุกคน เห็นบ่งามเอเล่อยู่พุ่นน่ะ ยอดอ้วรั่วพุ่นน่ะ เนี่ยเอาสิเก็บให้เบิ่งอีกเอา อืม เป็นจังซี่ผักชีล้อม นี่ ยายเจิมเคยกินอยู่แต่ยายเจิมไม่ชอบกินมันยายเจิมก็เลยบ่กินค่ะ ผักชีล้อม กับบรรยากาศบ้านบ้านนี่ล่ะค่ะอยู่เลาะๆบ้านนี่ล่ะว่าไปไสดอก <laughs> อันใบตำยอดตำแย่ก็มีเด้อค่ะทุกคนแต่มันจะตอดยายเจิมยายเจิมบ่จับดอก นี่ตำแย่ นี่นี่กำลังสิปรุงกินได้เบิด มันว่า แต่ยายเจิมก็ กินแค่เดียวก็บ่กินอีกขอกะ แต่กระเทียมปลานี่มันคือกระเทียม ยายเจิมกินอยู่ค่ะ นะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนเบิ่ง นั่นเขาเอิ้นต้นเมเบิลแม่นไหมต้นเมเบิลก็คือ คนไทยเฮาที่มาอยู่แถวไอ้ ทั้งยุโรปทั้งใดก็เอิ้นว่า ผักกุ่มว่าซั่นนี่ กำลังแซ่บเลยเด้อ่อนส่ำนี่เพิ่นว่า ยายเจิมก็เคยกินแล้วแต่ยายเจิมก็ไม่ชอบค่ะก็ไม่กินคือเก่าก็มาถ่ายทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ต้นสูงๆเหมือนต้นต่ำๆบ่บ่ค่อยมีค่ะมีต้นสูงๆบ้านยายเจิม ก็สิมีผักไอ้หลายอย่างผักป่าช่วงนี้เพิ่นก็สิเก็บกินเด้อค่ะ ย่างออกกำลังกายคือเก่าค่ะทุกคนยายเจิม เข้าโหมดเดิมค่ะ เดินป่า เดินถนนคนเดียวนี่แหละ เห็นบ่ย่างไปพุ่นล่ะ นำทางไปพุ่นล่ะค่ะ มาถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่ง ป่าสน บ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมา ไม่ได้เอาแนวไอ้ กันสั่นมาค่ะทุกคนเดี๋ยวไม่กันสั่นมาเดี๋ยวค่อยถ่าย เห็นยายเจิมนะคะตอนนี้ก็ชมวิวไปก่อนค่ะ ห้อยหมูป่าค่ะทุกคน ดุดไปทุกที่ค่ะ ดูตั้งแต่มังกรหินค่ะ จะดีมาบ่ดูตะน้ำยาแม่ <laughs> โชคดีเถอะค่ะทุกคน หมูป่าเขาไม่ได้สิดูสนามหญ้าเด้ อันนี้บ่ดูดแหม่ ดูแต่โขดหินโขดหยางไปเบิดนี่ โอ้ย หมูป่าเอ้ยผู้ใดไอ้อยู่ไกลๆมาเอาไปกินแน่เด้อมาหายิ่งไปกินแน่หมูป่าเบิ่งบรรยากาศค่ะทุกคน มาเจอไปย่างออกกำลังกายมากค่ะมาเบิ่งบรรยากาศนะคะพระเอกกตัดหญ้าค่ะมาถ่ายว่าๆแวมๆสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรพระเอก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าสิเว้าจั่งใดมันน่าอยู่ก็อยากเว้าแต่แค่บรรยากาศนี่ล่ะ ธรรมชาตินี่ล่ะค่ะทุกคนเพราะมันสวยมันงามจริงๆนะคะดูสิ อืม แม่เจิ้มอยู่นะคะพาราไดซ์นะคะเนี่ย พาราไดซ์พาราไดซ์ ส่วนตัวค่ะบ้านส่วนตัวอยู่สองคน ตัดหญ้าแล้วก็สวยงามค่ะ ปีมองนี้ก็จะเป็นดอกรักเร่เนาะค่ะทุกคนปีนี้ก็บ่มีรักเร่ดอกเพราะเพราะว่าเร่รักกันแล้ว บ่ต้องรักเร่ดอกเด้อค่ะเพราะว่าเฮ็ดบ่ได้ค่ะพระเอกก็ขุด ดินบ่ได้ยายเจียมก็ขุดบ่ได้ก็บ่มีดอกรักเร่แล้วค่ะอันที่บอกไว้ตั้งปีที่แล้วล่ะว่าที่บ่มีดอกรักเร่หม้องนี้เนาะค่ะก็บ่เป็นไรก็เบิ่งธรรมชาติป่าไปจั่งซี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้ทุกคนยายเจิ้มชนบทสวีเดนค่ะ เป็นจั่งใดทุกคน คือสิฮ้อนคักเนาะบ้านเฮาเนาะอยู่นี่เย็นสบายค่ะยายเจิมบ่จ่มแล้วค่ะ เย็นสบายอีหลีบ่มีเหงื่อออกเลยค่ะมานี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะต่อก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนก่อนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เจิมและก็พระเอกและอวยพรให้เดินทางปลอดภัยก็มาได้สามมื้อนี้แล้วแม่นบ่ค่ะ มาแต่วันที่เท่าไหร่ทุกคนมาวันที่ยี่สิบห้าเนาะมาถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกสามมื้อนี้ค่ะ วันนี้สามวันแล้วนะคะ อันไหนก็เป็นยังไงก็ก็ปกติค่ะก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอกไอ้การเดินทางเป็นยังไงเนาะทุกคน การเดินทางนี้ก็ยาวนานมากค่ะ ขึ้นเครื่องบินสิบเอ็ดเกือบสิบสองชั่วโมงค่ะ ตอนมาจะสิบสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขึ้นรถไอ้รถบัสค่ะ รถทัวร์นั่นละจากสนามบินก็สี่ชั่วโมงพอก็จอดพักเนาะนำนะคะให้มาถึงเรื่องช้อปปิ้งแล้วก็ปูปูก็ไปฮับรวมทั้งเบิดทั้งเบอร์สิบเจ็ดชั่วโมงพุ่นล่ะค่ะทุกคนสิบเจ็ดชั่วโมงกว่าพุ่นล่ะค่ะ การเดินทางมาถึงบ้าน ป่าชนบทสวีเดนนะคะ เจิมกับฟ้าวถ่ายเอาคลิปเอาคลิปใหม่เอาคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งสมกับคิดถึงตั้งเกือบหกเดือนใช่ไหมคะทุกคนห้าเดือนครึ่งกับครึ่งปีแล้วค่ะเนาะออกไอจากบ้านป้านี่ไปนะไปตอนนั้นกับใบไม้กำลังร่วงใกล้สิเบิดแล้วเราก็เก็บขยะเก็บอีหยังข้างนอกกวาดใบไม้อีหยังแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนมันก็จะดูสะอาดเพิ่นนั่นว่าไอ้อิหยังก็ทำความสะอาดไหมปู่ย่าทำความสะอาดให้ไหมเพิ่นบ่ได้เฮ็ดความสะอาดให้ดอกค่ะต้องมาเฮ็ดเองที่เบิ่งที่สะอาดก็คือว่าเฮ็ดแล้วก่อนที่จะไปเมืองไทยนะคะพระเอกก็อันกวาดใบไม้ข้างนอกยายเจิมก็ทำความสะอาดบ้านไว้ข้างในนะคะเพิ่นก็มาเบิ่งซื่อเพิ่นก็บ่ได้รดไอ้บ่ได้รดท่านรดน้ำต้นไม้ให้อยู่แต่บางบางอย่างก็ตายแต่ยายเจิมก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งไอ้ซุมื้ออิหยังแบบนี้นะคะมันก็ตายยายเจิมก็เอาทิ้งแล้วก็อันใดที่บ่ บ่บ่อิหยังก็อันไหนที่ มันบ่สำคัญที่จะเอาไว้ต้นไม้เพราะว่าเราไปอยู่เมืองไทยโดนยายเจิมก็จะเอาเอาทิ้งเบิดเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นดูแลยากค่ะทุกคน ก็จะเอาไว้อันใดที่มันไอ้ อยู่ได้แค่นั้นค่ะ นั่นล่ะก็มาเว้าให้ทุกคนฟังเด้อค่ะ ไอ้หยังก็สิเว้าเป็นคลิปเป็นคลิปหยังแบบนี้ล่ะค่ะคลิปยายเจิมน่ะยายเจิมก็ดีใจเด้อค่ะที่มีอันไอ้ พี่ น้อง เพื่อนแม่หรือว่าพ่อแม่ทุกคน ที่มาเป็นกำลังใจให้เจิมแล้วก็เขียนคอมเมนต์มา ท้องห้องหิวข้าวแล้วค่ะทุกคนหิวข้าวเที่ยงแล้วนะเนี่ยจะเที่ยงแล้วอีกครึ่งชั่วโมง ไอ้เป็นกำลังใจให้ยายเจิมกับถึงสิบ่มียอดวิวหลายยายเจิมก็ดีใจดีใจค่ะทุกคน ดีใจที่ได้ถ่ายทอดชีวิตของของลงไปนะคะ บางคนก็ก็ดูบอกว่าถ้าไม่ได้ดูคลิปยายเจิมเนี่ยเหมือนขาดอะไรไปอย่างเหมือนหนังซีเรียลยายเจิมก็แฮงดีใจแห้งค่ะ มื้อนี้ก็ได้ผลไม้มาอ่างค่ะทุกคน เห็นบ่ไปซื้อของล่ะค่ะแต่บ่ได้ถ่ายคลิปอันนี้บักม่วงเอามาจากบ้านเฮาค่ะเนี่ยอันนี้มะม่วงนะคะนี่ เอาจากบ้านเราอันนี้ผลไม้ซื้ออยู่นี่ค่ะกล้วยส้มแอปเปิลค่ะทุกคน แค่นี้แหละค่ะทุกคนยายเจิมก็ไอ้ ถ่ายคลิปข้างนอกให้ทุกคนเบิ่งให้เก่าแล้วก็เปลี่ยนดินดอกไม้นั่นล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello.